คุณยายถึงก็ตกใจ
เห็นยอดแล้วตกใจ
เออ
ตกใจเพราะว่าตอนตั้งแต่ ค่าเทอมตอนสมัยเราเราก็ว่า
แพงแล้ว
มันก็แพงแล้ว
แล้วเออ
ใช่เราว่ามันก็แพงแล้วตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดแม่เคยบ่นว่า80,000ก็แพงแล้วต่อเทอมนะตอนนี้โรงเรียนอินเตอร์ก็ฟาดเข้าไปประมาณเทอมละประมาณ
อ่า
200,000
200,000กว่าๆของกี้200,000กว่าๆเด็กเล็กเนาะ
เอาคนละ
มากกว่า มากกว่า
คนละ
รุ่นกี้สามเท่า
มากกว่ารุ่นกี้3เท่า2ปีหนึ่งมี2เทอม240,000บวกกันเป็น480,000 480,000 2คนก็เกือบล้านแล้วค่ะ
อือหื
อีกไม่กี่บาทก็
เออ
อ
ล้านแล้ว
เป็นไงบ้างครับคนเป็นแม่
อืม
สุดเลยไหมพอบวกเลขออกมา
คือจะบอกว่าไม่ให้เรียนก็กระไรอยู่ <laughs> จะบอกว่าไม่ให้เรียนก็กระไรอยู่แต่
<laughs> แล้วอนุบาลด้วยเนาะ เออ
มันก็อันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ก็ต้องสู้ต่อไปเหมือนกัน
เออแต่เห็นคุณยายบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเลี้ยงเอง
เดี๋ยวยายสอนเอง
ยายบอกว่ายายจะสอนเองบอกยายบอกจะสอนเองแต่ตอนนี้คือยายเป็นบ้านหมุนไปแล้วนะยายมาอยู่บ้านได้3วันยายก็บอกว่า
เอาตังค์มาให้ 8,000 เออ อ่า
เออ
เดี๋ยวขอไปพักผ่อนสัก2วันเดี๋ยวกลับมาใหม่
ทำไมคะเจออะไรคะเจออะไรคะ
เขาเริ่มแบบว่าเขาเริ่มวิ่งแบบ
อ่า
คือไม่ใช่เริ่มวิ่งหรอกเขาเริ่มแบบว่าเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นมีแบบไปทำนู่นทำนี่คนนี้อยากเล่นอะไรคือ
อื ม
ยายจับไม่ทัน
เอาใช่จับไม่ทันหรือว่าแบบ อยู่บ้านเนี้ยอยากว่ายน้ำเขาถอดเสื้อผ้าแล้วเขาลงสระว่ายน้ำเลยอย่างเงี้ย
ไปเลย
อ่า
คือเขาแบบเร็วมากไวมากก็เลย ช่วงนี้แล้ว2คนด้วยล่ะค่ะถ้าคนเดียวมันยังแบบพอ2คนก็จะแบบว่า
อ่า อืม
ยายเลยขอไปชาร์จพลังใหม่มา
ยายขอไปชาร์จพลัง2วันเดี๋ยวกลับมาใหม่
เออ
ก็คือยายท้อใจแล้วไม่สอนแล้วหนังสือล่ะ
ไอ้
ยาย
กี้รู้สึกไงบ้างกับเรื่องของค่าเทอมที่มันแพงขนาดนี้
เออ เออ
สมัยนี้
กี้คิดว่ามันอาจจะ แรงไปนิดหนึ่ง
อืม
แรงไปนิดหนึ่งถ้าเทียบกับ income ของคนในประเทศเรา
ผู้ปกครอง อ่า
income เราไม่ได้เยอะขนาดนั้นคือถ้าสมมติว่าเราเอาแบบ
อืม
ลูกคนหนึ่ง480,000 480,000เท่ากับเดือนหนึ่งก็อยู่ตกประมาณ40,000 40,000ไม่รวมค่าแบบนู่นนี่นั่นอ่ะแบบ40,000นี่คือ เงินเดือนเยอะนะอันเราได้เงินเดือน50,000ให้เราโถลงกับลูก40,000เลยมันก็กระไรอยู่อะไรเงี้ยเรา
อืม อืม อืมอืม
กว่าที่จะมาปิดจ็อบตรงเนี้ยมันเคยมี
รู้สึกว่า
choice ที่มันสูงกว่านี้ไหมคะ
อืม
มันใกล้เคียงกันมากค่ะมันแบบไม่ได้แตกต่างเยอะแต่ว่ากี้เลือกเอาแบบใกล้ๆบ้าน
อืม
ใช่เลือกที่แบบว่าใกล้บ้านซะ เป็นหลักเลยแหละเอาหลักๆคือใกล้บ้านทีนี้มันก็มี2อย่างให้เลือกแล้วโรงเรียนไทยหรือโรงเรียนอินเตอร์
อืม
ซึ่ง เราเลือกโรงเรียนอินเตอร์เพราะเราก็เรียนโรงเรียนอินเตอร์มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อ่า
ก็เลยอยากให้เรียนโรงเรียนอินเตอร์เนี่ยแหละ
เริ่มเข้าเรียนเมื่อไหร่
เออ
เข้าสิงหา15ค่ะ
เออ
อุ้ยไม่กี่วันไม่ถึงเดือน
อืม
อีกไม่กี่วันค่ะ
เดือนหน้า
เขาตื่นเต้นหรือต้องบอกเขายังไงคะว่าต้องไปโรงเรียนแล้วนะลูกหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ
ที่บอกว่าไปเล่นกับเพื่อนที่โรงเล่น
ลงเล่น ไม่ได้บอกว่าโรงเรียน
เออ
ไม่ได้เรียกว่าโรงเรียน
เออ
เออ
ใช่ไม่ได้เรียกว่า
อ่า
ได้
โรงเรียนกลัวเดี๋ยวแบบว่า
ไม่
กลัว
อืม
ยอมไป
กลัวคำว่าโรงเรียน
กลัวเดี๋ยวเขากลัวคำว่าโรงเรียนตอนนี้ก็จะบอกว่า
อ่าลงเล่น
เล่นนับเลขเล่นระบายสีไปเล่นกับเพื่อนที่โรงเล่น
อ่า
แล้วเขาโอเคใช่ไหมแบบ
เออได้พาเขาไปดูอย่าง
พาเขาไปดูแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
เขาโอเคไหม feedback
เขาก็เล่นเปรียบเสมือนโรงเล่นนั่นแหละค่ะ
โอเค
โอเคอยู่
เออเราคุณแม่ทำใจยังไงแบบว่าจะร้องไห้ไหมจะ
ก็ เออลุ้นไหมว่าเขาจะ
มีน้ำตาไหม
วันแรกวันแรก
ไม่น่าจะ
เออ ค่ะ
กี้ว่ากี้ไม่น่าจะแต่ว่าคุณพ่อไม่แน่
อืม อืม
เราสตรองกว่า
ไม่หรอกค่ะเขาไปเดี๋ยวเขาก็กลับมามันแค่3-4 ชั่วโมงเองไม่ได้
อ่า
แต่ละคนก็อาจจะรู้สึกไม่เหมือนกันสำหรับเราก็คือ
อ่า
ก็ไปโรงเรียน
ก็ใกล้บ้านด้วย
แล้วก็ใกล้บ้านด้วยเอาแบบง่ายๆอะไรเงี้ย
เตรียมรับมือกับวันแรกที่เขาไปต้องไปยังไงถ้าบางคนแบบลูกร้องหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือแบบ
ร้องไห้ไม่ยอมเข้าโรงเรียน
รู้สึกว่าที่โรงเรียนคือไม่ให้ลงคือ รถแล้วก็ไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือไม่ได้ต้องลงไปแล้วก็ล่ำลาให้มัน
ไปส่งเอิงเอย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะพอไปถึงปุ๊บเปิดประตูรถคุณครูเขาจะช้อนไปเลย
อ๋
อ๋อ
มีการ
แล้ว
อ
ลักพาตัว
แล้วคุณครูก็ไป จัดการกันเอง
I love you ขอบคุณมากค่ะ
แอบโหดอยู่นะ คือไม่ได้พ่อแม่ไม่ได้ไม่ต้องส่ง
ไม่มีเวลาได้ล่ำลา
ไม่
ยกลา
ใดๆ
ต้องถึง
กันในรถ
อ๋อ
แล้วไปเลยลูกเงี้ยอะไรประมาณนี้อาจจะเพราะว่าเป็นช่วงโควิดด้วยเขา
อ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋
อืม
ก็ไม่อยากให้แบบว่าผู้ใหญ่ต้องแบบไปผู้ปกครองไป
อ
เจอกัน
ยืนรอล่ำ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะพื้นที่ มันจำกัดคือโรงเรียนที่กี้ไปเป็นโรงเรียนแบบเล็กๆห้องนึงมีแค่ประมาณ8-12 คน
โอ
เออเต้รียมใจยังไงกับที่แบบว่าลูกต้องห่างอกเขาอยู่กับเราตลอดที่ผ่านมา
เหมือนอีกหนึ่ง step ของเขาว่าแบบต้องไปโรงเรียนแล้ว
ไม่ได้รู้สึกขนาดนั้น <laughs> ก็
โอเค อ่า
แค่ก็อย่างที่บอกมันแค่3-4 ชั่วโมงเอง 3-4
อ่า
อ่า
ชั่วโมงยังแบบว่าดูซีรีส์ยังไม่ถึงไหนเลยอ่ะก็เลยแบบ
อืมแสดงว่าเขาเรียนเลิกแค่ประมาณเที่ยงเนาะ
เขาเริ่มเรียน8 โมงครึ่งเสร็จบ่ายโมงค่ะ
อ๋อแป๊บเดียวเอง
อ่าแสดงว่าในช่วงนั้นเราก็เป็นมีอิสระสำหรับตัวเองละ
อืม
เราก็อาจจะหาอะไรทำเพราะว่าจะตื่นไปส่งเขาก็ตั้งแต่8 โมงครึ่งถึงบ่ายโมงก็อาจจะ
อืม อ่ะ
หานู่นนี่นั่นได้
ที่อย่างเรื่องพอค่าเทอมมันสูงเนี้ยเราต้องตั้งเป้ากับพี่ก็คุยกับป๊อกไหมว่าเราต้องรับงาน
อืม
ยังไงต่อ
ให้มากขึ้นนะต้องยังไงให้เออ
แต่ละปีนี้ต้องมีเงินเท่าไหร่เจียดไว้สำหรับของลูกเท่าไหร่
ต้องเจียดเออ
อันนี้คือโชคดีคือคุณปู่เป็นคนรับผิดชอบ
โอเค
อุ้ย
อ๋อ
อ๋อ
ตบมือให้คุณปู่
เรา เราอ๋อเราก็เลย happy
เออ เออ
ค่ะ
เรียนเลยลูก
ก็เลยไม่กังวลเท่าไหร่
คือคุณปู่
เพราะว่าคุณปู่รับผิดชอบหลานๆทุก
ใช่ไหม
อ่
คน
อ่
ใช
า
า
คืออันนี้คุณปู่ออกปากเองเลยใช่ไหมคะว่าอ่ะเดี๋ยวคุณปู่จ่ายเอง
่ ใช่ค่ะ
จ่ายจนจบปริญญาตรีเลยไหมคะหรือว่ายังไง
ไม่
เออคุณปู่ว่าถึงไหนว่าถึงไหน
เราไม่ได้คุยถึงขนาดนั้นค่ะเราเอาที่ปู่สะดวกค่ะ
อ่าโอเค
ค่ะ
แต่ได้เต็มที่ใช่ไหมคะปู่ได้เต็มที่เลย
คุณปู่เขาก็ดูความเหมาะสมเขาก็ดูเช็คว่าแต่ละเดี๋ยวนี้มันราคาเท่าไหร่เนี่ยมันราคาเท่านี้หมด
อ่า อืม
อ่า
มันประมาณเนี้ยหมดเลยถ้าเป็นแบบโรงเรียนอินเตอร์แล้วถ้าเป็นอินเตอร์ที่เล็กหน่อยจำกัดคนหน่อยว่าแบบไม่
อ่า
ครูสองคนดูแลเด็กประมาณ10 คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันก็จะอยู่
พอคุณ
ประมาณนี้
ปู่ออกปากแล้วเราเป็นไงคะ
โล่ง
ลง
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณยอสวยเลย
วายอ
เออ เอ
ค่ะ
เออ
ก็ถือว่าก็โอเคแบบเหมือนได้อ่ะไม่เป็นภาระตรงนี้เท่า
อ อืม
ใช่คือเขาคือ
ไหร่
อืม
คุณปู่ก็รู้สึกว่าการแบบลงทุนกับเรื่องแบบ
การศึกษา
การศึกษาแล้วก็
อืม
มันเหมือนกับเป็นการแบบ shape ตัวเอง shape เด็กๆตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าควรที่จะลงทุนใช่
อืม เอออ่ะถามอีกแล้วไหมค่ะเห็นว่าไปอยู่
อืม
บ้านใหม่บ้านใหม่
แล้ว 70 ล้านยังไง
ก็ขอบคุณคุณปู่อีกหนึ่งทีเช่นเดียวกันค่ะ
เอาคุณปู่ออกให้เหรอคะ
เออ ปู่ให้
คุณปู่ออกค่าสร้างบ้านให้
อ่า
อ่า
เฟอร์นิเจอร์
70ล้าน
ข้างในจัดการเอง
อ๋
อืม
คุณปู่ออกไปเกินครึ่งไหม
อแต่
เกือบหรือ80-70%ของราคาบ้านทั้งหมด
หรือว่าบ้านทั้งหมด
แต่ อุ๊ยอันนี้คือแค่เอ๊ะ
อ่ะ
คุณ
พี่ถามยาก
ปู่ ประมาณตีสักประมาณ80กว่าเปอร์เซ็นต์
โอ
อ่า
้
ใช่ค่ะ
คุณปู่ดีจังอะ
ก็คือใน 70ล้าน
<laughs> อยากมาเป็นลูกหลานเลยใช่ไหมคะ
เออ
เพิ่มไหมคะรับเพิ่มไหมคะ
70 ล้านนี่คือคุณปู่จ่ายให้เต็มหรือว่ารวม
หอของคุณปู่น่าจะตีสักประมาณ55อะไรประมาณนี้ 55เกือบๆ60
55 อ่านอกนั้น
บ้านใหม่ดีไหมคะ
อืมเฟอร์นิเจอร์คือเราออกเอง
เป็น เออ
เฟอร์นิเจอร์ออกเองเพราะว่า ลูกหลานแต่ละคนก็
ชอบไม่เหมือนกัน
สไตล์ไม่เหมือนกัน
ชอบไม่เหมือนกันใช่
อืม
อืม
ชอบไม่เหมือนกันแนวคนละแนวแต่ละ
อืม อืม
บางคนอาจจะแบบอยากจะลงทุน กับ built-in บางคนอยากจะลงทุนกับเฟอร์นิเจอร์
เออ
อืม
เพราะฉะนั้นก็คือก็จะมีงบ ส่วนหนึ่ง
อืม
เออ
เกินอะไรยังไงก็ดูแลเอาเอง
อะอย่างเรื่องของการ
แล้วของกี้เท่าไหร่ของกี้เท่าไหร่ที่
ของกี้อย่างงบคุณปู่มันหมดไปกับ interior แล้ว
อืม
เอาแล้ว
เฟอร์นิเจอร์ก็เลยต้องออกเอง
เออ
อ๋อ
เอออย่างเรื่องของการตกแต่งเนี้ยเรามี
อ่า
เออ
ทะเลาะกันไหมหลายหลายคู่ทะเลาะกันเรื่องกูจะเอาอย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ย
สไตล์แต่ละ
ไม่ค่อยได้ทะเลาะกันน่ะค่ะก็คือคุยไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่า
หรือแบ่งสัดส่วนกัน
ตรงที่เป็นส่วนรวมให้มันแบบประมาณไหนแล้วพี่ป๊อกก็จะมีโซนที่เป็นของเขาที่เขาอยากจะไอ้นั่นแล้วของเราก็จะมีโซนที่เป็นของเรา
อืม อืม
มันก็เลยไม่มีปัญหาด้วยแหละมั้งคะใช่
ก็คือคุยเคลียร์แต่แรก
ใช่เราก็รู้ว่าคือสิ่งที่เราชอบกับสิ่งที่เขาชอบอะมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วแต่ว่า
อืม
อืม
เราก็ต้องเอา2อย่างแบบ
มารวมกัน
มารวมกันให้มันโอเคที่สุดแล้วก็คุยกันว่าอยากได้อะไรที่มัน
อืม
อยู่ไปได้แบบนานๆ
กลาง
อืม
เราก็ไม่อยากแบบทำบ่อยเพราะมันปวดหัวนะคะ
อืม
ตอนนี้ย้ายไปอยู่100%หรือยังคะหรือว่ายัง
อืม
ย้ายไปอยู่100%แล้วค่ะ
อ
อืมื
ม
ก็จะไกลจากในเมืองค่ะ
ออก โอ้ยอบอุ่น
วันนี้กี้ใช้เวลามาประมาณ45นาที40นาที
จากเป็นไงบ้างแบบไปอยู่ชานเมืองจากปกติเราก็เป็นเด็กในเมืองอยู่ตลอด
คือที่จริงอะแต่ก่อนอะกี้ย้ายบ้านบ่อยนะทีนี้คือก่อนหน้าที่จะมาอยู่คอนโดในเมืองก่อนที่แต่งงานกับพี่ป๊อกอะค่ะกี้อยู่มีนบุรีสุขาภิบาล3
อืม
ไกลอะก็รามคำแหง168อะ
อ่า
อืม
ศรีวิไลสุดก็คือเซเว่นอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็เลยไม่ได้แบบแล้วเราก็ไปโรงเรียนจากที่นั่นทุกวันไปเรียนมหาลัยก็คือเอแบคบางนาค
อืม อืมื
อ
นอกเมืองนอกเมืองตลอดอ่า
เออมันนอกเมืองมันไกลมันอะไรอย่างงี้อยู่แล้วเราก็เลยไม่ได้รู้สึกช็อกกับการที่แบบว่าต้องย้ายไปอยู่ในที่ที่แบบว่า
อืม
ไกลขึ้นมาหน่อยนอกเมืองหน่อยห่างจากในเมืองประมาณแบบ
ไกล อืม
38 โลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยไม่ได้เราก็ต้องรู้เวลาคือต้องรู้เวลาคือโชคดีที่กี้ไม่ได้ทำงานแบบเข้า8โมง9โมงแล้วก็ออก5โมงเย็นอันนั้นมันเป็นช่วงเวลาที่รถติดก็คือโชคดีคือเราสามารถที่จะแบบเลือกเวลาได้ว่าถ้าสมมุติเราจะเข้ามาทำงานเวลานี้ถ้ามันเช้ากี้ก็จะมานอนคอนโดเพราะว่าจะได้ไม่ต้องฝ่ารถติดแต่ถ้าเป็นงานที่เราสามารถเลือกเองได้อย่างแบบเราถ่ายรายการของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเลือกออกจากบ้านสักประมาณ11โมงไม่ให้รถมันติดมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องจัดการ
อืม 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 อื ม อ่าไม่
ซึ่งโรงเรียนลูกก็คือใกล้บ้านใหม่
ใกล้บ้าน
โรงเรียนลูกคือใกล้บ้านใหม่ไปเลย
ใช้เวลาเดินทางก็คือนิดเดียวไม่ได้เป็นปัญหา
ใช่ใช้เวลาเดินทางง่ายๆเร็วๆสะดวก
อ่า อืม
เด็กๆชอบบ้านใหม่นะ
เออ
ชอบค่ะเพราะว่าเขามีพื้นที
มีพื้นที่
อ่า
แต่ก่อนเขาอยู่
ว่า
สิ่ง
คอนโดคอนโดไม่มีพื้นที่เวลาแบบจะเล่นเล่นอะไรมันจะจำกัดอะอย่างเช่นพวกจักรยานมันจะ
อืม อืม
ห้ามผ่านฝั่งล็อบบีห้ามไปตรงนั้นห้ามไปตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อันนี้คือเขามีพื้นที่ที่แบบ
อืม ไปได้
ที่มันไปตรงไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย
สนามหญ้า
อืม
เขาอาจจะ happy แต่ก็มันก็มีข้อดีข้อเสียเขาไม่มีเพื่อน
อืม
อืม
เพราะอยู่คอนโดก็จะมีห้องอื่นๆที่แบบว่า
เล่นกันด้วยกัน
ใช่ห้องอื่นๆที่อายุใกล้ๆกันมี
อ๋อ อ่า
ลงมาเล่นส่วนกลางเจอกัน
เพื่อนคนนั้นเพื่อนคนนี้ ใช่แต่อันเนี้ยเขาก็คือจะไร้เพื่อนเพราะว่ายังไม่ได้ไปโรงเรียนยังไม่ได้ไปโรงเรียนแต่เขาก็เราก็ถามเขานะว่าคิดถึงเพื่อนไหมเขาบอกเขาไม่คิดถึง
โอเค
บอก
โอเค
อ้าวเหรอ
รู้เรื่อง
แล้ว
เออ
แล้วสนุกใช่ไหมเขาบอกว่าเขาโอเค
อ่า
เขา happy เขาพอมาคอนโดเขาบอกว่าเขาคิดถึงจักรยานเขาเขาไม่คิดถึงเพื่อนแล้วอาก็แล้วแต่ลูกเอาที่สะดวกเลย
อ่า เรื่องงานในวงการ
โอเคค่ะ
เอออย่างกี้ก็แบบงานในวงการเนาะหลายคนคิดถึงแล้ว
นิดนึง
จะ comeback
ว่าแบบ
อ่ะ
ไหมคะ
เออจะ
ค่ะ
เออพออ่ะลูกลูกเข้าโรงเรียนแล้วอย่างเงี้ยจะ comeback ไหมเต็มตัว
comeback ไหม เออ
สำหรับละครใช่ไหม
อืม
ใช่
ถ้าละครอาจจะดูๆก่อนค่ะว่าแบบว่า เรื่องเนื้อเรื่องดูบทดูคนที่เล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูว่าเพราะถ้าเราแบบทำแล้วเราก็แบบทำให้มันเต็มที่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ที่ชอบจริงๆ
อืมอืมที่ชอบ
อืม
ที่ผ่านมาติดต่อมาเยอะไหม
จริงๆมีบ้างค่ะมีบ้าง
แต่ก็ยังไม่ได้มีอันไหนที่โดนใจ
อืม อืม
อาจจะเพราะว่ากี้เพิ่งแบบถ่ายเสร็จไปเรื่องหนึ่งที่ on air ไปแล้วก็ขอแบบพักสักนิดหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวนี้เรื่องหนึ่งมันถ่ายนานอะมันถ่ายแบบ
อื ม
อืม
ปีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
แล้วเราไม่อยากทำงานอะไรที่มันเขาเรียกว่าอะไรต้อง commit อยู่กับมันแบบถึงปี
นานๆ
ระยะ
อะไรอย่างเงี้ยเผื่อแบบเกิดโป๊ะป๊ะทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าไม่อะไรที่ระยะยาวมากๆอาจจะ
อ่า
อืม
คิดนานหน่อย
อาจจะคิดนานหน่อย
คือรับแค่ครั้งละเรื่องแน่ๆไม่ซ้อนไม่อะไร
โอ๊ยซ้อนไม่ไหวหรอกค่ะพี่
ไม่ว่าน่าจะไหว อืม
ซ้อนไม่ไหวงานละครนี่คือแบบเหนื่อยนะ
อื
กี้ว่า กี้ทำงานมาหลายหลายอย่างแล้วกี้ว่างานละครเป็นงานที่เหนื่อยที่สุดเหนื่อยที่สุดเพราะว่ามัน7
อืม
โมงเช้าเดี๋ยวนี้บางกองนัด6 โมง
อืม
6 โมงด้วยซ้ำ
อืม
6 โมงเสร็จถ้า6 โมงเสร็จ3 ทุ่มถ้า7 โมงเสร็จ4 ทุ่ม
อืม
กว่าจะขับรถถึงบ้าน
อืม
อาบน้ำล้างหน้า
ไม่ไหว
เหมือนนี้นะ
เที่ยงคืน
อาบน้ำล้างหน้าเที่ยงคืน
ตีหนึ่ง
นั่งทำการบ้านสำหรับวันรุ่งขึ้นอีก
อ่า
กว่าจะได้นอนตี 1ตี 5ตื่นอีกแล้ว
อ่า อ่า
เป็นอย่างเงี้ยคือแบบคารวะทีมที่แบบที่ทำละคร7 วันเลยอ่ะแบบ
อืม
อู้หูสุขภาพมันคือแบบว่า
อืม
หนักหนักจริง
แสดงว่าถ้ากี้จะรับอีกทีหนึ่งต้องแบบบทต้องได้จริงๆหลายๆอย่างต้องถึงจะ
ๆใช่
อยากเล่นบทอย่างประมาณไหนถ้าเกิดแบบจะ
รับ อืม
comeback กลับมา
เออ
โหกี้ก็ พูดยากเหมือนกันเพราะว่ามันก็มีหลายอย่างที่มันดีอะค่ะก็คือถ้าเราอ่านแล้วเรารู้สึกว่า สู้สิวะอย่างเงี้ยเราก็สู้เพราะว่ามันเหนื่อย
อ่า
อ่ะฝากถึงแฟนๆหน่อยค่ะหลายคนคิดถึง
อืม
ค่ะก็ถ้าคิดถึงก็ดูได้นะคะ YouTube
เออ เออ ชอบเนี่ย
เอาละ tie-in เข้า tie-in รายการตัวเองอีกละ
เออ
อ่ะยังไงคะที่ไหนยังไงคะดูยังไงคะ
ค่ะ Mindset TV นะคะพิมพ์เข้าไปเลยใน
เออ
YouTube นะคะมีหลายรายการให้ดูค่ะ
อ่ะเทปล่าสุดจะไปไหนคะเทปล่าสุดจะไปไหน
เทปล่าสุดจะไปญี่ปุ่น
เอ
อ่า
ใช่เพราะว่าพอญี่ปุ่นเปิดเราก็ลองดูซิว่าเอ้ยมันไปง่ายมันไปยากยังไงมันไปได้ไหมเราก็เลยแบบว่า
อ อ่า อ่า
โป๊ะปะแล้วก็ไปเลยซึ่งไปได้
เออ
ไปได้
แต่
เพราะคน
เผื่อ
ไปก็คือต้อง
มีคำถามเยอะเลย
แบบว่า
ติดตาม
แต่ไป
เออ
แต่ไปยังไงต้องติดตามเพราะว่าวันเสาร์นี้
ยังไงได้
on air แล้ว
เออแต่
ไม่กี่วัน
ไม่ยากอย่างที่คิดเนาะไม่ยากอย่างที่คิดเออ
ไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไม่ยากอย่างที่คิดแล้วก็ เลิศพูดได้แค่นี้
อืมเลิศด้วยโอเค